สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาววันศุกร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ คลิปความรักความสัมพันธ์เนาะ เฉพาะความรักนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนนะคะ กันยายน 2563 ค่ะ คลิปนี้ก็จะทำให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ โดยรวมเนาะที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วตรงกับเรานะคะ ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบยังไงก็ข้ามไปผ่านไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับความรักไม่ค่อยจะมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่อาจจะมีวนเวียนกับรักเก่าๆนะ รีเทิร์นรักเก่าๆที่อาจจะถ้าไม่ได้กลับมาก็อาจจะเป็นความคิดนี่แหละที่คิดวนเวียนไปหาคนเก่าๆนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะโสดมานานนะคะอย่างเงี้ยนะหรือนึกถึงวันเก่าๆที่มีคนรักเราแล้วเราไม่ได้รักเขาอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเป็นช่วงที่คิดเยอะคิดมากคิดเรื่องเดิมๆอย่างนี้ก็ได้ทั้งเรื่องเดิมๆแล้วก็เรื่องอนาคตนะคะในส่วนของความรักคนโสดก่อนแล้วกันนะคะค่ะคนโสดก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ จะคิดในเรื่องของความรักบางคนอยากมีคู่นะคะ ถึงเวลาที่เหมือนกับว่า โสดมานานก็อยากจะมีกับเขาบ้างนะคะ หรือบางคนเนี่ยเพิ่งอกหักมาก็อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะกับคนใหม่ๆ เพื่อจะให้ได้ลืมคนเก่าๆนะแต่มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่มันจะเป็นในสถานการณ์ที่ความคิดนะคะมากกว่านะคิดอยากได้แบบนั้น คิดอยากได้แบบนี้ คิดอยากเป็นเหมือนอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะหรืออยากได้คนดีๆ คนที่เข้ามาชอบเหมือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นการเหมือนกับ คิดเว่อร์เวิร์นคิดไปก่อนคิดไปเองคิดแต่เรื่อง ยังมาไม่ถึงหรือคิดเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นในสถานะที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากสำหรับคนโสดนะคะแต่อาจจะเป็นในลักษณะความอยากความอยากมีคู่นะคะอะไรเงี้ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะอยากจะแบบ มีชีวิตที่คำว่า คู่ชีวิตนะคะคู่อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่คิดถึงอนาคตก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่มีคนเข้ามาแล้วเหมือนเพ้อฝันหรือหวังไว้เยอะนะคะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะช่วงนี้มันจะเป็นในช่วงของความคิดนะคะเยอะหรือชั่งใจนะคะก็อาจจะมีบ้างเข้ามาแต่มันอาจจะเป็นในลักษณะของ ค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะคะเขาอาจจะไม่ได้รีบถึงขั้นเหมือนกับเราอยากมีนะเหมือนเขาเข้ามาในลักษณะของอยากรู้จักมากกว่าคำว่าเป็นแฟนนะคะคือมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเลือกเยอะเขาอาจจะคบหาใครอย่างช้าๆนะคะไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บเจอแล้วรักเลยขอแต่งงานเลยอย่างนั้นนะคะมันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า ถ้าไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้อยากคุยกับเขาเพราะว่าเสียเวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณอาจจะดูใจร้อนแต่เขาก็อาจจะเป็นในลักษณะของอยากค่อยๆดูไปก่อนอะไรเงี้ยว่านิสัยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะบางคนอาจจะเข้ามาแบบ ตีกรอบให้เรามากเกินไปเราจะไม่ชอบอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนโสดเนี่ยเหมือนกับมีเกณฑ์อยู่นะคะมีเกณฑ์คนใหม่ๆเข้ามาแต่จะเป็นในลักษณะของ ช้าๆนะคะช้าๆหรือบางคนจะเป็นในลักษณะของ จีบแล้ว ดูวันวันหนึ่งจีบวันหนึ่งเงียบอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะแต่ก็อาจจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปหรือค่อยๆดูไปนะคุยกันไปก่อนนะคะเป็นเพื่อนกันยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องคิดเยอะหรือชั่งใจเยอะๆเพราะสิ่งที่คุณเจอที่ผ่านมามันก็แย่พออยู่แล้วนะคะอย่าให้ประสบการณ์เดิมๆที่คำว่า ไม่สมหวังกับความว่ารักมาอีกครั้งเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ก็อาจจะเตือนว่าค่อยๆดูกันไปถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะเพราะ เขาก็อาจจะคบหา คนอื่นด้วยนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้ 100% กับเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษากันไปนะคะจะดีกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะค่ะในส่วนของคนที่คบหากันบ้างมีแฟนแล้วบ้างนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เครียดเหมือนกันนะคิดเยอะคิดมากคิดนู่นคิดนั่นแล้วก็มีการงอนกันบ่อยนะคะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แต่ก็ถือว่ายังไปได้เหมือนกับคู่ศัตรูนะคะก็คือจะพอเจอกันแล้วทะเลาะกันงงงิ้งงงงิ้งอะไรเงี้ยนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่พอห่างกันก็คิดถึงนะนู่นนี่นั่นนะคะเมสเสจหากันนี่หวานเลยนะคะแต่พอมาเจอกันเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องที่งอนกันนะขึ้นมาเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้เหมือนกับบางมีคนใดคนหนึ่งที่เอาแต่ใจนะอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็น ในแบบลักษณะกวนๆนะคะแย่ๆให้โกรธอะไรเงี้ยเหมือนมันมีความสุขแบบนี้หรือเปล่านะคะไม่ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าชัดเจนเหมือนไม่ชัดเจนนะคะบางคนงอนกันเลิกกันไปก็กลับมานะคะถามว่าถ้าคนที่คบหากันอยู่เลิกกันในช่วงนี้มีเกณฑ์กลับมาไหมมีเกณฑ์กลับมานะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการงอนกันหรืออยากเอาชนะใจกันแค่นั้นหรือการที่เหมือนกับประชดกันนะคะแต่ลึกๆแล้วเหมือนกับ ยังตัดกันไม่ได้นะคะมีเกณฑ์กลับมาเนาะคนเก่าๆกลับมานะคะในช่วงกันยายนนี้ถึงเลิกกันก็ยังไม่ขาดนะคะก็มีเกณฑ์กลับมาได้คบกันแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเดิมๆนะคะมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้นะคะสำหรับคู่ของคุณมันจะขึ้นว่าคู่ศัตรูนะคู่ที่มีปากเสียงกันแต่รักกันประมาณนั้นนะคะในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะคนที่แต่งงานนะคะที่อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในช่วงที่เหมือนกับมองอนาคตร่วมกันสำหรับคนที่แต่งงานกันใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องจ่ายเยอะนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามีปัญหากันนะคือต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเหมือนกับ มองความมั่นคงอนาคตร่วมกันนะคะมันก็เลยซีเรียสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าคำว่าความรักเพราะว่าคุณดูแล้วเข้าใจกันแล้วนะคะเป็นผู้ใหญ่แล้วความรักคนมีคู่ถือว่าอยู่ในช่วงที่เหมือนกับคู่สร้างคู่สมหรือเข้าใจกันมากขึ้นนะคะในส่วนของใครที่ ผ่านมาคุยกันไม่เข้าใจนะคะถ้ากลับมาคุยกันใหม่ช่วงเนี้ยกันยายนเนี้ยคู่ของคุณจะเข้าใจแล้วก็คุยกันง่ายขึ้นคุยกันมีเหตุผลขึ้นนะคะจากที่เคยคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะคุยกันรู้เรื่องนะคะในช่วงกันยายนนี้ความรักคนมีคู่ที่แต่งงานแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีนะคะบางคนวางแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะคะหรือทำอะไรที่เป็นของครอบครัวนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่ถ้าคนที่เหมือนกับว่า เราคอยบุตรอะไรเนี่ยมันยังไม่มีเพราะว่าไม่มีเวลามากอาจจะซีเรียสหรือเครียดเรื่องอนาคตที่วางแผนร่วมกันที่จะทำร่วมกันเพราะว่าดูแล้ว ความวางแผนของคุณเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นช่วงที่เหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมันก็เลยทำให้ เรื่องอย่างว่าเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาเรื่องบนเตียงเพราะฉะนั้น ใครที่รอคอยบุตรก็ยังต้องรอต่อไปนะคะเพราะว่าไม่มีเกณฑ์ได้ข่าวดีในเรื่องของบุตรในช่วงนี้แต่มันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานธุรกิจใหม่ๆหรือการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นอยากได้รายได้อยากเป็นหนี้นะคะเพิ่มมีเกณฑ์เป็นหนี้เพิ่มคือได้อะไรที่เป็นหนี้เป็นภาระอะไรเงี้ยนะคะใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะแล้วก็ถือว่าไปได้ดีนะคะอนาคตดูแล้ว ล่ำซำอยู่นะคะธุรกิจใหม่ๆถ้าใครมีเกณฑ์ทำธุรกิจเนี่ยนะคะไปได้ดีแน่นอนในช่วงกันยายนนี้ค่ะนะคะโดยรวมก็ถือว่า ความรักคนวันศุกร์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะดีเลยทีเดียวนะคะในส่วนของคนที่ แต่มันจะมีแนวโน้มของคนเก่าๆกลับมานะคะสำหรับโดยรวมนะคะก็อาจจะเป็นคนที่คุณคบอยู่นะคะเลิกกันไปก็จะกลับมาหรือ คนที่เก่าๆที่เคยเป็นแฟนกันห่างหายไปนานนะสำหรับคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเจอก็ได้นะคะคนเก่าๆที่กลับมาจีบกันใหม่อะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับต่างคนต่างไปมีครอบครัวแล้วกลับมาเจอกันในช่วงที่ต่างคนต่างไม่มีใครก็ได้นะคะมีเกณฑ์นะคะหรือบางคนอาจจะได้ข่าวนะคะคนรักเก่าในช่วงกันยายนนี้ก็ได้สำหรับคนวันศุกร์เนาะค่ะสำหรับคลิปวันศุกร์ก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าโดยรวมข้อสรุปก็ดีนะคะดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อควรระมัดระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่างอนบ่อยอย่าโกรธบ่อยอะไรเงี้ยนะคะมันจะทำให้เป็นการเบื่อกันมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การ พูดคุยกันนะคะด้วยเหตุด้วยผลเนาะค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะของเดือน ตุลาคมนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ